ไปกันต่อเลยไหมล่ะ
เอาไปสิ
ไม่ได้ยินเลยเอาเลยปะล่ะ
เอาสิ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
เอาละ
โอ้โหโอ้โห
หนุ่มโสดตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้คิดว่าผมจะหล่อสู้น้าได้ไหม
อ๋อได้แน่นอนค่ะ
ถ้าออกทีวีไปแล้วได้เหรอครับพี่แม่
ได้ค่ะใครหน้าตาเร็วกว่ามันก็ดูทุเรศมากแล้วล่ะค่ะ
มั่นใจแล้ว
เอาละคุณพร้อมแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักคุณหรือยังล่ะครับ
ยินดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับสาวๆผมนาถเกษมวานิกมลนันท์นะครับชื่อเล่นว่าเทียนนะครับก็ภาษาอังกฤษมีพยัญชนะ24ตัวนะครับสาวๆเองคงมีในใจแต่สำหรับผมเนี่ยผมมีตัว I ครับเพราะว่า I มัน love you มากๆเลยครับ
โอ้ ครับ
ดูพูดคล่องแคล่วมากเลยเหมือน
สบายเลยตอนนี้พิธีกรสบายแล้วครับเพราะว่าหนุ่มโสดพูดจาฉะฉานเลยครับ
ครับเหมือนมาหาเสียงเลยครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
เอาล่ะเพราะนั้น สบายแล้ววันนี้หายจะได้หายเจ็บคอนะ
ใช่สิแกพูดกับพี่กันดาไปหมดแล้ว เมื่อกี้
หนุ่มโสดเอางี้ละกันไหนๆมาถึงขนาดนี้ละวันนี้ผมกับพัชรศรีเนี่ยเราผ่านอะไรมามากเหลือเกินเดี๋ยวผมอยากจะให้คุณเนี่ยทำหน้าที่พิธีกรแทนเราเลยละกัน
ครับ เอางั้นเลยเหรอครับ
ตอนนี้คุณแนะนำตัวไปแล้ว
ใช่ครับ
คุณก็ต้องบอกเลยว่าอ่ะสาวๆพิจารณาแล้วกันนะครับว่าคิดยังไงกับผู้ชายคนนี้ถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ถ้าไม่ชอบดับไฟ
โอ้โห
แล้วคุณให้สัญญาเลยนะครับ
เป็นเกียรติมากครับนะครับ
โอเคดีครับ
เอาเลยทำเลย
สาวๆครับเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับการจะชอบใครสักคนหนึ่งไม่ต้องคิดมากครับเอาจากความรู้สึกที่เราเห็นถ้าผมเป็นคนที่ใช่ก็แค่เปิดไฟแต่ไม่ใช่ปิดไฟ
อ้าว นี่คือสั่งดับไฟตัวเองเหรอคะ
คุณนะ
เฮ้ยทำไมอย่างเงี้ย
เทียนสรุปเหตุการณ์นะฮะว่าตอนนี้ดับไป9เหลือ21คนฮะ
ครับ เลขมงคลครับเลข 9ก็
เชิญเลยฮะสรุปเลยฮะ
รอบแรกนะฮะหายไป9แต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะผมรู้ว่าคนที่ใช่ยังรอผมอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยสบายดีเว้ยวันนี้สบายแล้ว
สบายไหมนะ
อยากให้มันพูดอะไรแม่แม่กระซิบมาเลย ขายของมันเอง
มันจะไม่ใช่แค่สบายดิมันจะมาแทนแกไปเลยหรือเปล่าอะไรเนี่ย
อุ้ยตายเวรกรรมเดี๋ยวกัน
ได้เหรอฮะ ได้เหรอ
เดี๋ยวสิ
นี่
ทำเองก็ได้21คนไม่ได้ทำให้คุณกังวลอย่างที่คุณบอกเพราะอย่างน้อยคนที่ใช่เนี่ยคนเดียวเท่านั้น
พอแล้วครับ
เอาละเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้แต่ก่อนอื่น ดูซิว่าทำไม9คนขิมครับคุณดับไฟเลยอ่ะ เพราะอะไรครับ
เหมือนแบบว่าปากเขาจะขยับตลอดเวลา แล้วเขาก็มั่นใจเกินไปอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
เขาดูมั่นใจเขาดูมั่นใจจังเลยนะครับเขาก็รู้สึกดูฉะฉาน
ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกครับ
เหมือนแบบว่าเวลาเขาทำอะไรเงี้ยเขาแลแบบ หนูไม่ชอบหนูชอบแบบผู้ชายขี้อายนิดๆอะไรอย่างงี้มากกว่า
จริงๆผมก็อายนะ
เหรอ
เข้าห้องน้ำปิดประตูตลอดเลย
ก็นั้นเรียก
นี่ ขิมบอกว่าไอ้นี่แหละที่หนูหมายถึงไอ้อย่างนี้แหละ เอาละครับประเทศไทยครับ ผมจะต้อนรับสาวโสดคนใหม่นะครับอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับบูมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเปิดไฟไว้ครับเพราะอะไรล่ะครับ
ก็ชอบอะค่ะ
คุณชอบเขาครับที่เขามีความฉะฉานแบบนี้ดูทะเลนครับ หลายคนไม่ชอบเพราะว่าเขาดูมั่นใจเกินไปเขาดูพูดมากไปนะครับ
มากไปค่ะ
ครับเขาเหรอครับ
พี่อะ
ครับ แหมจังหวะพอดีเข้าเหรอครับ
พูดได้เหรอ
โอเคคุยอะไรกับเขาหน่อยสิครับ
ดูอู้เหนือได้ไหมล่ะ ดูตัวน้อยให้แต่ซอยทีเนาะ
นี่สาวเหนือสาวเหนือ
หมายถึงเลี้ยงฟุตบอลซอยบ่อย
ๆ ตัวน้อยแต่ซอยถี่คือตัวเล็กแต่แบบ
มันก็ต้องทดแทนนะมันต้องขยันนิดนึงบางครั้ง
คุณก็ต้องขยันนิดนะครับคุณมาถึงคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณจะมาพูดยิกยิกซอยๆไม่ได้นะครับ ไม่มันครับคุณดับไฟครับเพราะอะไรล่ะครับ
เขาตัวเล็กค่ะ
เขาตัวเล็กครับ
พูดมากด้วย
พูดมากครับ
ใช่
เขาเหรอครับ
มันน้าแน็กด้วย แล้วก็ดูมันๆหน่อยเดินแล้วก็
มั่นใจ
คิดว่าบอยแบนด์
อ๋อมั่นใจอย่างกับบอยแบนด์
yes
โอเค เอาละ ส่วนที่ดับไฟไปเดี๋ยวขอแวะสักนิดนะครับทำไมพวกคุณถึงนัดกันดับไฟ4คนล่ะครับ
หลังบ้าน
สายเมนมันเส้นเดียวกันเหรอครับกระตุกที่ระดับ4คนเหรอครับ เพราะอะไรครับดีคุณดับไฟทำไมครับ
รู้สึกไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบกระดับไปครับนั่นน่ะคุณดับทำไมครับ
เขามันหน้าเกินไป
เขามันหน้าครับกีกี้ล่ะครับ
เขาเป็นศูนย์รวมทุกอย่างที่หนูไม่ชอบ
เป็นศูนย์รวมความเกลียดของคุณนะครับ
แหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ความสนุกยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะคะต้องติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าหนุ่มโสดจะได้ไปเดทหรือไม่ถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์ร่วมแบบนี้สมัครกันเข้ามาค่ะที่ tvthunder.co.th รวมทั้ง facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
คุณจะไม่พลาด Take Me Out Thailand ในทุกวินาที เข้าไปที่ youtube.com/tvthunderofficial
และวันนี้ขอบคุณ MTI ที่ทำให้สาวๆของเราและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
ทุกครั้งที่เปิดมาเจอเราบอกได้เลยฮะว่าความสนุกสนานรออยู่ตรงนี้เสมอครับ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
นี่คือครั้งแรกของ Take Me Out Thailand ในทุกซีซั่นที่หนุ่มโสดยอมรับเลย เคยคบทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาก่อน
ไม่มีปัญหาค่ะ หนูก็เคยชอบผู้หญิง
รันยืนยันด้วยเกียรติของรันเองเลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้ดีที่สุด
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน